สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับห่างหายกันไปนาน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 เลยนะครับผม <laughs> เป็นอาทิตย์เลยมั้งนะครับผม ก็ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ supporter นะครับรวมทั้งผู้ที่ส่ง Membership นะครับ Super Thanks นะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องนี้ก็คือช่องตามหาเลขเด็ดนะครับ ช่องตามหาเลขเด็ดนะครับไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการส่งตัวเลขให้ในทางไลน์โดยเด็ดขาดนะครับ ทางช่องตามหาเลขเด็ด ไม่มีการวางลิงก์ไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการปักลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับคำเตือนนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อนะครับเป็นการใช้นะครับประกอบการพิจารณา เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นหรือที่เรียกว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขทั้งหมดที่คำนวณได้ได้วิเคราะห์บ้างเล็กน้อย นะครับไม่การันตีไม่ฟันธงกันเช่นเดิมเช่นเคย นะครับถ้ามีแนวทางมีสูตรที่เป็นของตัวเองใช้ของตัวเองเป็นหลักแต่ถ้าท่านนะครับเลือกที่จะเชื่อตามที่ผมคำนวณนะครับท่านต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นตามที่ผมได้เตือนไว้เบื้องต้น นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทำน้อยทำคลิปน้อย 2-3 คลิป แต่มานะ นี่นะครับมานะครับ สำหรับนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเปิดดูก่อนผมก็ลืมว่าผม ทำไปกี่คลิปคลิปไหน เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ผมทำไปด้วยกันทั้งหมด บนเนี่ยบนงวดนี้ผมทำไป3คลิปครับเชื่อไหมครับ แล้วมาครับ แล้วมาครับ นี่ครับ1คลิป เป็นคลิปแรกเลยครับ เป็นคลิปแรกเลยครับ วิ่งบน2สูตรครับ ตัวแถมสูตรเดิมคือสูตรนี้ครับ มาอีกแล้วครับทุกคน เป็นคลิปแรกเลยนี่ก็เปิดหัวได้คลิปแรกแล้ว ต้องมาลุ้นด้วยนะครับว่าผมจะลงไปกี่คลิปนะครับถ้าสูตรมัน เขาเรียกว่ามันไม่น่าสนใจนะทุกคนผมก็จะไม่ได้ลงนะ เพราะว่าผมทำช่องนี้ก็คือ จะทำเป็นสูตรในเมื่อสูตรคำนวณแบบไหน นะครับผมก็จะบอกไปตามสูตรเลย จะไม่ได้คาดคะเนมาดงมาดักจะไม่ใช่แบบนั้น นะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะ นี่เป็นคลิปแรกของงวดที่แล้วแล้วก็นี่ก็ลงเป็นคลิปแรกของงวดนี้อีกเช่นเคย นะครับ นี่มาดูกัน งวดที่ผ่านมาออก 9 0 6 ทุกคนครับทุกคน เหมือนที่ผมได้บอกไหม ว่าปี 66 เนี่ย เป็นปีที่แปลก นะครับออกแบบแปลกๆ 411 417 907 906 ให้ดูแค่ความแปลกเฉยๆนะครับนี่คือสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับแต่ สูตรหลักของคลิปนี้ย้ำว่าของคลิปนี้ก็คือ2สูตรนี้สูตรที่1สูตรที่2นะครับหรือผมจะเอาสูตรที่3ไปเลยไหม เนาะ วิ่งบน3สูตร ได้นะครับ งวดนี้สูตรนี้หลุดแต่มา คู่เลยนะครับถ้าตัวนี้เป็นเลข9นะทุกคนเสร็จเราเลยนะ โดดข้ามไปตัวเดียวนะครับ06ครับงวดนี้ครับงวดก่อน มาหลักร้อยกับหลักหน่วย งวดนี้มาเต็มเลยครับ10กับหน่วยครับเสร็จเราเลย ฟึบฟึบฟึบ นี่ เนี่ยน่าจะเป็นเลข9เนาะทุกท่าน นิดเดียว ไม่เป็นไร ทำต่อเหมือนเดิมเผื่อกลับมานะครับเพราะในเมื่อ3สูตรนี้เราประกบกันมันดีนะครับงวดที่แล้วหาม งวดนี้คู่หลัง นะครับมันจะคู่หลังอีกไหมเหมือนตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูสูตรแถมก่อนสูตรแถม แล้วสูตรที่3ผมอยู่ไหนอ๋อแถมตัวบนแถมตัวบนแถม อันนี้แถม ดูสูตรแถมก่อน สูตรแถมก็คือสูตรนี้นะครับ นี่สูตรนี้ ยังไม่หลุดเช่นเคย ทาสีก่อน สูตรแถมเนี่ยนะครับ ใช้หลัก10บนนะครับ ไปดูกันนะ หลัก10บนเลข0ครับ งวดที่แล้วก็0นะครับบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1เลขท้ายครั้งที่1หลัก10ตัวเดิมครับทุกคนเลข9งวดนี้ออกหามครับ7 9 7โอ้โหมีแต่เลข7เลยนะครับทั้ง3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้าย นะครับ ยกเว้น3ตัวท้ายครั้งที่2ไม่มีเลข7 3ตัวหน้านี่เลข7อยู่หลัก10หมดเลย3ตัวท้ายเลข7ออกหามมาเลขท้าย2ตัวออกเลข7 7 1บ้านะครับอ่ะ <coughs> หลัก10นะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับ เลข9นะครับ2ครั้งนะครับบวก9ครับเหมือนงวดที่แล้วเป๊ะเลยทุกคน นี่ เหมือนเป๊ะเลย ได้ตัวเดิมนะครับ นี่บวกกันให้เห็นเลยนะ8นะครับบวก2คงที่ครับ ได้0เหมือนเดิม ตัวเดิม แหมช่องนี้ผมไม่อยากจะบอกเปอร์เซ็นต์เลย นะครับไม่เป็นไรไปรอบอกที่ช่องสัทธมาปฏิหารเกิดแล้วกันเพราะช่องนั้นคือการวิเคราะห์ นะครับ นี่มาดูสูตรที่2ครับสูตรที่2ไอ้สูตรที่1ทีนี้เริ่มสูตรที่1นะครับ ปึ๊บ หลักหมื่นครับ หลักหมื่น เอ้าหลักหมื่นตัวเดิมทุกคน งวดที่แล้วหลักหมื่นเลข8งวดนี้ก็หลักหมื่นก็เลข8ครับ บวกหลักหน่วยบนครับอ้าวหน่วยบนวันนี้เลข6งวดที่แล้วเลข7นี่ นะครับ บวก หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่1งวดที่แล้ว1งวดนี้ออก6 7 0เลข6ครับ เป็น2เป็น0ครับเป็นได้10มาแหละได้0เป็น20ไหม ได้12 12บวก8เป็น20ก็คือ0หลักหน่วย0ครับผม ทุกคนเชื่อผมไหม ผมว่ามา ในนี้แหละ จริงครับในนี้แหละ สูตรที่2ตรงนี้เลยดีกว่า ติดกันไปเลย นะครับหลัก10บนครับตัวเดิมครับใช้หลัก10บนครับ0งวดที่แล้วก็0วันนี้ก็0บวกครับหลัก10นะครับเลขหน้าครั้งที่1 7ครับงวดที่แล้ว1นี่เห็นไหม7บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1ครับ งวดที่แล้ว1พอออกตอง1หลักหน่วยก็คือ0ของงวดนี้ นะครับบวกหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่2หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 9ครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2งวดนี้คือ6ครับ บวก6เท่ากับ เป็น13ใช้เฉพาะหลักหน่วยคือ3แปลกประหลาดอีกแล้วครับสูตรนี้ ไม่แปลกประหลาดหรอก เขาเรียกว่า ต่างไปจากเพื่อน เราก็จะตีกรอบไว้ก่อนเพราะตัวเนี้ย มันคือตัวเดียว วันที่2พฤษภาเนี่ยถ้าสูตรนี้ไม่มาอีกเราค่อยหาตัวมาเพิ่มถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อก็โอเค ดีไม่ดีผมคิดว่าสูตรนี้จะกลายเป็นสูตรค้ำด้วยซ้ำนะเนี่ย ค้ำเพื่อน เนี่ยสูตรเนี้ย โอ้โหมันเข้ายับเลยนะทุกคนเนี่ยเข้าหมดเลยนะ เนี่ยดู เนี่ยถ้าเอา3สูตรนะครับ ถ้าใช้3สูตรอันนี้19นี่มาครบเลย เนี่ยก็มาครบ2ตัวนี่ก็5เห็นไหมครับ เนี่ย3นี่มาคู่หาม นี่ไม่มีเลข0นี่มาอีกแล้ว ดูเลยทีเนี้ย นี่ครับ ถ้า3สูตรจะเป็นแบบนี้เลย นะครับถ้า3สูตรมาอย่างน้อย2ตัวครับเห็นไหมเราเกิดประโยชน์นะครับ มาถ้า3สูตรมาอย่างน้อย2ตัว3สูตรวันนี้ครับชนกันเลข0ทั้ง3สูตรเนี้ยถ้าชนกันตัวไหนมาทุกตัวฉะนั้นนะครับ นี่งวดที่แล้วผมเขียนไว้เห็นไหม แต้มเดียว แล้วมันก็ออก60นะครับวันนี้มันก็จะมี4ตัวแบบนี้นะครับ803งวดนี้มี3ตัว ทำไมเพราะเลข0เพราะว่ามันชนกัน นะครับ คือ3สูตรเนี่ยชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับ ชนตัวไหนมาตัวนั้น ซึ่งงวดนี้ถ้ามันชน3ตัวนี่ไม่รู้ว่าจะมา2ตัวหรือเปล่าเพราะตามสถิติเนี่ย ถ้ามันเข้าทั้ง3สูตรเนี่ยมันก็จะมา2ตัวอย่างน้อยไม่รู้ว่าจะร้อยไม่รู้ว่าจะมาหามหรือว่ามาคู่หลัง นะครับแต่ไม่เคยมาคู่หน้านะส่วนใหญ่จะมาคู่หลังแล้วก็หามนี่คู่หลัง คู่หลัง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 แทบทุกงวดครับยกเว้นงวดที่หาม มีแค่2งวดถ้ามามันน่าจะมาคู่หลังถ้าคู่หลังผมประกบแค่2คู่นะครับประกบแบบนี้ นะครับ83 38 03ครับ30แค่นี้ครับ ถ้ามาคู่หามก็หามเอาเลยจัดเอาเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามาคู่หลังแล้วก็มาคู่หลังด้วยกันทั้งคู่ นะครับถ้ามาครบ3ตัวก็อยู่ในนี้803ไม่ต้องไปคงไม่ต้องประกบให้เนาะเพราะมัน803นะครับแต่ผม เดาๆตามสูตรก็คือน่าจะมา2ตัว แต่ไม่รู้ว่าจะหาม น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวคือเลข0แต่ไม่รู้ว่าจะหามหรือเปล่า นะครับยังไงก็โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ Super Chat Super Thanks Super Sticker Membership ต่างๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ